วันนี้ Motor Mania จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ 2025 Toyota Corolla Altis รถซีดานยอดนิยมที่ได้รับการอัปเกรดใหม่ให้ทั้งสวยขึ้น แรงขึ้นและมาพร้อมเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยมากขึ้น การออกแบบภายนอกของ Corolla Altis รุ่นใหม่นี้ได้รับการปรับให้ดูโฉบเฉี่ยวและพรีเมียมยิ่งขึ้น กระจังหน้าถูกดีไซน์ใหม่ให้ดูกว้างขึ้น พร้อมเส้นสายที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตและทันสมัย ไฟหน้าเลดแบบใหม่มีความสว่างและคมชัดขึ้น พร้อมระบบไฟส่องสว่างเวลากลางวันเพื่อเพิ่มความปลอดภัย เส้นสายตัวรถดูเรียบหรูแต่แฝงไปด้วยความปราดเปรียว ด้านท้ายมีการออกแบบไฟท้ายใหม่ให้ดูมีมิติและโดดเด่นยิ่งขึ้น ล้ออัลลอยลายใหม่ช่วยเสริมให้ตัวรถดูทันสมัยและมีสไตล์มากขึ้น ภายในห้องโดยสารได้รับการออกแบบให้หรูหราและกว้างขวางขึ้น วัสดุที่ใช้มีคุณภาพสูงและให้สัมผัสที่พรีเมียมมากขึ้น แผงคอนโซลหน้าได้รับการปรับให้ใช้งานง่ายขึ้นและดูทันสมัยขึ้น หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ขึ้น รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบสัมผัสที่ตอบสนองได้อย่างรวดเร็วและลื่นไหล เบาะนั่งออกแบบใหม่ให้รองรับสรีระได้ดีขึ้นและเพิ่มความสบายสำหรับการเดินทางไกล ในด้านสมรรถนะ Toyota Corolla Altis 2025 มาพร้อมกับตัวเลือกเครื่องยนต์ที่ได้รับการปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้น ทั้งเครื่องยนต์เบนซิน 1.8 ลิตร และรุ่นไฮบริดที่ช่วยประหยัดน้ำมันและให้การขับขี่ที่นุ่มนวลขึ้น ระบบส่งกำลังได้รับการปรับจูนใหม่ให้เปลี่ยนเกียร์ได้ลื่นไหลและตอบสนองได้รวดเร็วขึ้น ระบบกันสะเทือนถูกพัฒนาให้ซับแรงกระแทกได้ดีขึ้น ทำให้ขับขี่ได้อย่างสบายทั้งในเมืองและทางไกล โตโยต้ายังให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีและระบบความปลอดภัย โดย Corolla Altis รุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับ Toyota Safety Sense ที่มีฟีเจอร์อัจฉริยะเช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนและระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยและสะดวกสบายมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีกล้องรอบคันและเซ็นเซอร์ช่วยจอดที่ช่วยให้การถอยจอดเป็นเรื่องง่ายขึ้น โดยรวมแล้ว 2025 Toyota Corolla Altis เป็นรถซีดานที่ได้รับการปรับปรุงให้ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน ทั้งดีไซน์ที่หรูหราสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมเทคโนโลยีที่ทันสมัยและระบบความปลอดภัยที่ครบครันเหมาะสำหรับทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล ใครที่กำลังมองหารถซีดานที่ครบเครื่องทางด้านความสวยงาม ประสิทธิภาพและความปลอดภัย Toyota Corolla Altis รุ่นใหม่นี้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก ฝากกดไลค์กดแชร์ และติดตาม Motor Mania ไว้ด้วยแล้วพบกันใหม่ในรีวิวครั้งหน้า